นี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ
ในกลุ่มผู้ชุมนุม
และในทางกลับกันล่ะคะอาจารย์ถ้าประเด็นการตัดสินที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารชัดเจนนะคะเรื่องของการยุบพรรคมา2รอบละที่มารากจากไทยรักไทยแล้วก็ล่าสุดยึดทรัพย์เนี่ยนะคะแล้วก็รวมทุกคดีที่เกี่ยวข้องในทุกชั้นจริงๆแล้วถ้าแกนนำหรือว่าคนที่ขึ้นเวทีของผู้ชุมนุมใช้ประเด็นเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณก็ถือว่าชอบธรรมว่าเป็นส่วนหนึ่งในข้อเรียกร้องใหญ่ของเขาไหมคะ
คือถ้าพูดในทางหลักการเนี่ยต้องบอกว่าใช่ครับ คือผมยังไม่มองว่าน่าเป็นคุณทักษิณหรือไม่ใช่แต่เราพูดในทางหลักการก่อนในทางหลักการก็คือการที่ใช้กำลังทหารเข้ามาล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะมีข่าวคราวหรือมีข้อคลางแคลงใจว่าทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ในทางหลักการเอาอันนี้ก่อนนะฮะ หรือข้อกล่าวอ้างที่ว่าคนแตกความสามัคคีกันเนี่ยนะครับเราต้องเอากำลังทหารเข้ามาจากการยึดอำนาจเนี่ยมันถูกต้องไหม ในส่วนตัวผมเนี่ยผมประเมินนะฮะแล้วผมมีความเห็นมันไม่ถูกต้อง เพราะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้นมันเริ่มต้นจากตรงนั้นเองซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้อะทีนี้ประเด็นปัญหาที่มันยุ่งยากซับซ้อนนี่คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลามีการทำรัฐประหารเนี่ยทุกอย่างมันจบลงโดยการใช้อำนาจของคณะรัฐประหารจัดการถูกไหมฮะคุณอาจจะใช้อำนาจของคณะรัฐประหารนั้นยึดทรัพย์หรือคุณอาจจะใช้อำนาจของคณะรัฐประหารเนี่ย อะไรนะฮะตามรัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้วให้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในการใช้อำนาจตามมาตรา 17 ในการสั่งการต่างๆใช่ไหมฮะ แต่เราต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปกระแส โลกาภิวัตน์กระแสประชาธิปไตยมันเป็นกระแสหลักของโลกเราปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนซึ่งทำรัฐประหารเองเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาไม่มีความชอบธรรมที่จะ ครองอำนาจเอาไว้และใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้นต่อไปได้ก็ต้องมาเชื่อมกับกลไกในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นจึงเกิดไอการยุบพรรคไทยรักไทยขึ้นตามมาถูกไหมฮะที่ทำตัวรัฐธรรมนูญขึ้นมารองรับหรือออกกฎหมายออกประกาศกปคขึ้นมารองรับและใช้ย้อนหลังกลับไปกับคดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในศาลแล้วทีนี้พอมันทำกระบวนการยุติธรรมขึ้นมาเนี่ยมันก็มีข้อวิจารณ์แล้วเพราะว่าตัวกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันวางอยู่บนหลักการที่เป็นหลักเหตุผลแต่ว่าตัวการทำรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องอำนาจสองอย่างนี้มันไม่ได้ไปด้วยกัน มันถูกตั้งคำถามตลอดเวลาในทางหลักการถูกไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาซึ่งที่สุดคนก็จะต้องถามคนที่สอนหนังสือทุกคนจะต้องถามเพราะว่าถ้าสร้างความชอบธรรมเนี่ยมันต้องพยายามไปอธิบายบิดหลักการไปหรือไม่งั้นก็ต้องสร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาคือผมก็รู้สึกว่ามันมีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยในช่วง 3-4 ปีมานี้เพื่อจะไป support ความชอบธรรมของการใช้อำนาจที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากกลไกรัฐประหารซึ่งที่สุดอธิบายไม่ได้ อธิบายไม่ได้
เนี่ยอาจารย์กำลังจะพาเราไปสู่วิธีการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวนอกเหนือจากระยะสั้นที่ต้องยุบสภาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่หมายถึงว่าในระยะยาวเนี่ย ผมเนี่ยเคยผมมีปาฐกถาครั้งหนึ่งเลยนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่คณะเศรษฐศาสตร์ พูดถึงเรื่องของนิติรัฐกับความยุติธรรมทางสังคมถูกไหมฮะคือวันนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยนะฮะหรือแทบทั้งหมดเลยเนี่ยเวลาที่ออกมาพูดในสื่อเนี่ยนะฮะบรรดานักวิชาการต่างๆเนี่ยต่างพูดถึงปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรมในเชิงโครงสร้างของสังคม จริงๆปัญหานี้พูดมานานละนะฮะในสังคมไทยมีความพยายามปฏิรูปอะไรต่างๆหลายครั้งถูกไหมฮะ แต่ว่าที่มันผ่านมาทุกครั้งเนี่ยมันยังไม่เป็นรูปธรรม ผมคิดว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นการทำให้ปัญหาอันนี้เป็นรูปธรรมที่สุดและนี่คือโอกาส หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสังคมหรือรูปโครงสร้างเนี่ย มันปฏิเสธไอการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงในเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าประเด็นหลักที่เขาชูคือประเด็นอันนี้โดยตรง คำถามคือมันจะแก้ยังไง นี่คือประเด็นถ้าเราจะมองไปในระยะยาวๆถูกไหมฮะ ผมบอกว่า ปัญหาทุกปัญหาเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถแก้ได้เลยถ้าไม่เริ่มต้นกลับไปสู่เรื่องความยุติธรรมในทางการเมือง นี่คือปัญหาหลักที่เป็นปัญหาพื้นฐานและนี่เป็นปัญหาที่ทำให้เถียงกันอยู่และทำให้กลุ่มฝ่ายที่เป็นเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงเนี่ยเถียงกัน
ค่ะ
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมองปัญหาในเรื่องความยุติธรรมทางการเมืองไม่เหมือนกัน มันได้ทำให้ที่สุดเนี่ยมันคุยกันยาก
ค่ะ
ทางด้านหนึ่งเนี่ยมองในเรื่องของหลักการในทางประชาธิปไตยในเรื่องการเลือกตั้งการเสนอตัวแทนเขาเข้าสู่อำนาจ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยชูประเด็นในเรื่องของอะไรล่ะฮะนักการเมืองมีคุณธรรม สู้กับอะไรล่ะครับหรือองค์กรที่มีคุณธรรมมาสู้กับนักการเมืองคอร์รัปชันคือมันพูดกันเนี่ยนะครับไอ้หลักพื้นฐานนี้มันไม่เหมือนกันมันเลยทำให้ที่สุดเนี่ยมันออกมาเป็นการเคลื่อนไหวซึ่งไปกันคนละทาง
กลับไปแก้จุดเริ่มต้นที่สุดณวันนี้ที่เราจะต้องทำของอาจารย์วรเจตน์คืออะไรคะ
กลับสู่หลักการพื้นฐานทางประชาธิปไตย เพราะนี่คือความยุติธรรมในทางการเมือง มันไม่มีทางอื่น มันไม่มีทางอื่นฮะเพราะว่าถ้าเราไม่กลับสู่หลักการพื้นฐานในทางประชาธิปไตยอันนี้มันไม่มีทางแก้ปัญหาได้
ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ยุบสภาเลือกตั้งใหม่มันเป็นเพียงการแก้ปัญหาในเปราะหนึ่งพอยุบสภาเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ยนะครับที่สุดเนี่ยต้องกลับมาคุยกันในทางรัฐธรรมนูญเนี่ยทั้งหมดทั้งระบบ
ค่ะ รัฐธรรมนูญต้องแก้ไขก่อนยุบสภาไหมคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่พรรคร่วมไม่ยอมกันเหมือนกันนะคะที่รัฐบาลตัดสินใจไม่ได้
ถูกแต่ว่าประเด็นที่พรรคร่วมไม่ยอมเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเท่านั้นนะฮะคือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ได้มองถึงองคาพยพทั้งมวลของตัวรัฐธรรมนูญที่เวลาที่ผมมองรัฐธรรมนูญเนี่ยผมไม่ได้มองแค่เรื่องของระบบเลือกตั้งซึ่งผมเห็นว่าระบบเลือกตั้งก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นปัญหาอันนี้พูดมาตั้งแต่ตอนมีการดีเบตรัฐธรรมนูญแล้วถูกไหมฮะแต่ผมมองไปมากกว่านั้นผมมองถึงตัวกลไกของรัฐธรรมนูญทั้งหมด
แค่แบ่งเขต
แต่เราต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะช่วยแก้ปัญหาได้นะฮะแต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ ความยุติธรรมในทางสังคมมันเดินไปได้ ทีนี้อาจจะมีคนถามว่าทำไมไม่แก้ซะก่อนเลยล่ะเริ่ม reform ปฏิรูปการเมืองเลยวันนี้ดีไหมเหมือนกับที่มีบางท่านเริ่มเสนอออกมาแล้วว่าเอานายกรัฐมนตรี4คนมาคุยกันหรือมีคนเสนอเรื่องของอะไรฮะให้เริ่มกระบวนการปฏิรูปการเมืองแล้วทำอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วค่อยไปยุบสภาแล้วค่อยไปเลือกตั้งไอ้นี่คือปัญหาย้อนกลับไปถึงประเด็นเรื่องความชอบธรรม เพราะว่าที่เสื้อแดงเขามาเนี่ยเขาปฏิเสธความชอบธรรมรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ทั้งหมดที่ทำ ค่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าถามว่าการปฏิเสธความชอบธรรมของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นั้นมีเหตุผลไหมนะฮะผมคิดว่ามีเหตุผล
อาจารย์วรเจตน์ก็ปฏิเสธหรือเปล่าคะ
ใช่ คือที่ผมปฏิเสธเพราะเป็นอย่างนี้ฮะคือเวลาเราพูดถึงหลักการในทางประชาธิปไตยเนี่ย รัฐบาลที่มันเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้งจนถึงทุกวันนี้มันมี3รัฐบาลรัฐบาลแรกเนี่ยคือรัฐบาลของคุณ สมัครสุนทรเวชถูกไหมฮะรัฐบาลที่2รัฐบาลคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์รัฐบาลที่3คือรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือรัฐบาลปัจจุบันถูกไหมฮะ มีคนบอกว่าทั้ง3รัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันน่ะเป็นผลพวงรัฐธรรมนูญ50เหมือนกันทำไมถึงมาต่อต้านรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ สองรัฐบาลนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่มีการพูดถึงทำไมถึงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เป็นผลพวงรัฐประหารของรัฐบาลนั้นไม่ใช่ ก็น่าคิดอยู่ถูกไหมฮะแต่ผมอธิบายอย่างนี้ว่ารัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เป็นผลโดยตรงจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2550 ที่ใช้ว่าเป็นผลโดยตรงก็คือว่าหลังที่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยตัวบรรดาพรรคการเมืองในสภาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นถูกไหมฮะเจตจำนงของปวงชนที่แสดงออกมาเนี่ยก็คือเลือกพรรคพลังประชาชนมากเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาต้องการให้พรรคนี้เป็นพรรคแกนในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนมีคนบอกว่าประชาธิปัตย์ก็จะตั้งรัฐบาลก็ได้ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดประชาธิปัตย์สามารถรวมพรรคอื่นมาได้แล้วก็ฟอร์มรัฐบาลได้ซึ่งมันทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดประชาธิปัตย์ทำเนี่ยเสียงในเวลานั้นจะมากกว่ากึ่งหนึ่งประมาณแค่5เสียงเท่านั้นน่ะซึ่งมันไม่ทำให้รัฐบาลดำรงอยู่ได้อย่างมีเสถียรภาพ
ค่ะ
มันจึงบีบบังคับโดยปริยายว่าพรรคเล็กพรรคน้อยจึงต้องไปรวมพลังประชาชนตั้งรัฐบาลแล้วต้องถือรัฐบาลนี้เป็นผลโดยตรงในการเลือกตั้ง ต่อมาคุณสมัครพ้นจากตำแหน่งเพราะว่าคดีเรื่องทำกับข้าวใช่ไหมฮะคุณสมชายก็เข้ามารับไม้ต่ออย่างนี้ยังถือว่าเชื่อมโยงกันอยู่ครับ
ค่ะ
นี่คำถามคือทำไมรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ไม่เชื่อมโยงล่ะคำตอบคือมันเกิดการกระบวนการในการยุบพรรค พอมันมีการยุบพรรคแล้วนี่มันเกิดการแตกของพรรคแล้วมันเกิดพรรคใหม่ๆขึ้น ถูกไหมฮะมันเกิดพรรคใหม่ขึ้นมาที่หมายถึงขั้วที่ออกจากพลังประชาชนเนี่ยไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาตรงนี้ตัวเจตจำนงของปวงชนที่ได้แสดงออกไปในวันในการเลือกตั้งเนี่ยมันเปลี่ยนไปละมันไม่ใช่แล้วความจริงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะว่าการที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลของอภิสิทธิ์ที่ตั้งขึ้นมาในควรจะอยู่สักพักเดียวด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่ตั้งนานแล้วด้วยนะฮะ
ตอนนี้นานเกินรอแล้วใช่ไหมคะจากที่มาค่ะ
ถ้าพูดในทางหลักการนะฮะเราไม่ได้ดูในประเด็นอื่นเหมือนถึงในทางหลักการเนี่ยมันก็นานเกินไป
ค่ะ ทีนี้มักจะมีประเด็นที่หลายคนก็พยายามจะทำความเข้าใจกับประชาธิปัตย์นะคะว่าอ้าวก็ในเมื่อมันเกิดมา ซึ่งถ้ามีการเชื่อว่าไม่ได้มีแรงอื่นๆมาบีบให้เกิดการยุบพรรคในรอบที่2เนี่ยนะคะก็เป็นแค่การเหวี่ยงของขั้วในสภานั่นแหละแล้วก็เหวี่ยงไปหาประชาธิปัตย์แล้วประชาธิปัตย์จะผิดอะไรไม่ชอบธรรมตรงไหนคะอาจารย์
คือปัญหามันเป็นอยู่อย่างนี้ไงครับว่าโดยระบบปกติในสภาเนี่ยนะฮะมันจะไม่เกิดตัวไอตัวพรรคการเมืองตัวใหม่ขึ้นมาที่แตกขั้วจากพลังประชาชนคือการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นผลมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลุ่มอันใหม่ขึ้นมาหมายความว่าตอนที่คนเขาไปเลือกตั้งเนี่ยเขาไปเลือกตั้งคนที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองนี้อยู่ในพรรคนี้ทั้งแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็แบบแบ่งเขตถูกไหมฮะ
ค่ะ
เขาไม่ได้คาดหวังว่า มันจะมีการยุบแล้วก็มีการออกจากพรรคตรงนี้แล้วไปตั้งพรรคการเมืองใหม่แล้วพรรคการเมืองนี้ไปผสมอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือประเด็น
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าอยู่ดีเกิดการเปลี่ยนขั้วในรัฐสภาโดยที่ไม่มีเรื่องยุบพรรคมา
ที่มันเป็นปัญหา อันนี้ยังไม่เป็นไรไปเข้าใจได้
เข้าใจได้แต่ว่าคือ
หมายถึงเข้าใจได้ถ้าเกิดว่าคุณพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยออกมาจากพรรครัฐบาลนะฮะที่ร่วมอยู่เนี่ยแล้วไปอีกขั้วหนึ่งอันนี้ไม่เป็นไรแต่ปัญหาก็คือว่ามันเกิดการยุบพรรคแล้วมันแตก
ค่ะ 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 ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้ว พูดกันในหน้าหนังสือพิมพ์เราก็รู้ใช่ไหมว่ากระบวนการในการเกิดขึ้นรัฐบาลนี้ มันพูดกันยังไงในสื่อมวลชนในหนังสือพิมพ์
ก็ถูกครหาเยอะ
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็จริงๆถ้าดูกลับไปอาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้เยอะเลยถึงเรื่องของยุบพรรค
ถูกต้อง
นะคะซึ่งอาจารย์แชร์ไว้เยอะแล้วนะคะการยุบพรรค2
ใช่ ใช่คือผม
รอบ